พี่ฟู
ธุระพี่ยังไม่เสร็จนะจริงๆแล้ว
เรือที่สามเหลี่ยมก็พร้อมแล้วนะครับ เดือนหน้าก็ลงเรือได้ละ
สวัสดีครับพี่ฟู
เอาเชน
เอาโหก็มาด้วยเหรอ
สวัสดีเชน เอ็งสองคนนัดกันมาเหรอเนี่ย
เปล่าครับพี่
ก็มาเยี่ยมพี่ไง
มาหาพี่มีธุระอะไรป่ะ
ไม่มีธุระอะไรหรอกพี่ เออพี่ นี่ก็ได้เวลากินข้าวละไปกินข้าวกัน เดี๋ยวนี้ผมกับหงเป็นคนเลี้ยงเอง
เออพี่ไม่ไปละ พี่ยังไม่หิวนะ
พี่ฟู วันนี้ชินเป็นเจ้ามือนะครับ พี่ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ให้พี่จ่าย
มันไม่ใช่ว่าใครเป็นเจ้ามือหรอก พอดีงานพี่ยังไม่เสร็จอ่ะ
พี่ฟูได้เวลากินข้าวละ ไป
ไปเถอะนะพี่ หิวละ
ไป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 
เยอะๆพี่
นี่เขาเรียกว่าผักอะไร
มันเนื้ออันนี้เนื้อแกะนะ
มึงกินเยอะๆเดี๋ยวมึงต้องจ่าย ไปป่ะ
ไม่มีปัญหา
เชนผมข้าวกินอิ่มกันแล้ว นี่ก็เวลาก็พอสมควรละ กลับกันเถอะเนาะ
เอ่อดีครับพี่ เดี๋ยวผมขอคุยโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
เอ่อพี่ฟูครับเดี๋ยวผมขอส่งข้อความให้เพิ่มแป๊บนึงนะครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
อ๋อโอเคโอเคพี่
น้องครับ
ค่ะ
เช็คบิลห้องวีหนึ่ง
ได้ค่ะสักครู่นะคะทั้งหมดหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะเรียบร้อยค่ะค่ะ
เชนตอนอยู่บริษัทมึงเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอว่ามึงจะเลี้ยง
ตอนอยู่ในรถมึงบอกมึงจะเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
มึงนี่มันไม่รักษาคำพูดเลยนะ
พวกเราสองคนอ่ะใครก็ไม่ต้องจ่ายแล้ว
เอ้าทำไมวะ
มึงไม่เห็นเหรอ ตอนนี้พี่ฟูมาจ่ายแล้ว ทุกครั้ง พี่ฟูก็เป็นคนจ่ายตลอดไม่ใช่เหรอ ตังค์เยอะ แต่ซื่อบื้อไม่ให้พี่ฟูจ่าย แล้วจะให้ใครจ่ายวะ ใช่ไหม มึงดูดิ กินฟรีมื้อหนึ่งละ รอบหน้าใช้มุกเดิม ให้กินฟรี
มึงนี่มันสุดยอดจริงๆว่ะ
เอาพี่ฟูเอ่อทำไมเข้าห้องน้ำนานจังพี่
พอดีพี่แวะเช็คบิลด้วยนะ
พี่จะไปจ่ายทำไม ไอ้หง ตอนอยู่ในรถมึงบอกมึงจะเป็นคนจ่ายไม่ใช่เหรอ
เชนมึงนี่ไม่รักษาคำพูดเลยนะมือนี้มึงบอกเองไม่ใช่เหรอว่ามึงจะเป็นคนเลี้ยง
อะไรของมึงอ่ะ
พอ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 เองสองคนไม่ต้องเถียงกันแล้ว ที่เอ็งสองคนพูดเมื่อกี้พี่ได้ยินหมดแล้ว พี่ไม่ใช่ มีตังค์ ซื่อบื้อ แต่พี่มองว่าความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน คำว่ามิตรภาพ มันมีค่ามากมายกว่าค่าอาหารมื้อเดียว วันนี้พี่เข้าใจละ สำหรับเอ็งสองคน คำว่ามิตรภาพ มันไม่คู่ควรอ่ะ ต่อไปก็ขอให้เอ็งสองคนโชคดีแล้วกัน